สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาหลิ้นนำน้องเมฆพี่น้อง เพิ่นหากะอาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> อาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใส่ ใส่ ใส่
แม่น้อย
แม่ผู้ชำนาญ สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีลูก สบายดี
สบายดีเป็นเลยได้ไหม น้องเมฆนุ่งเครื่องแต่งโตหล่อๆ อาบน้ำเรียบร้อยเนาะ
แม่น
แต่งตัวหล่อบัดนี้แน่ หล่อแล้วบัดนี้
นี่หล่อแล้ว
เลย มา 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 เอาน้องบ่ เอาน้องบ่
เย้ เย้ ใส่เบิ่งเบิ่ง
โอ้ โอ้ แพง โอ้
หายเลย โอ้ แพง
หิวบ่เนาะนี่เนาะ หิวนมอีกแล้วเนาะ เบิ่งหมดเนาะ เออ
ปากหานมเลย จะเอ
ปากหานม ปากหานมแล้ว น้องเมฆเอ้ย หาเจาะเลยลูก โอ้
โอ้ หายเลยพี่น้องเลย หากะอาบน้ำแล้ว ยังแม่นอยากกินนม
อาบน้ำเรียบร้อยก็อยากกินนมแล้วพี่น้องเอ้ย อยากนมแล้วน้องเมฆ
เออ
อู้เพิ่นก็คักคักพุ่นแม่
อู้ไปผ่านเอา เอาตัวนี้ใส่แทน
ไป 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 ไปกินนมไป
สะอุ่นกันพี่น้อง เอานี่ปูเอาแทน หม่องนอนด้วยนะ สะอ้นสบายดีพี่น้องไง เอ้ย เหลื่อมตา เอ้ย ไปทำหน่อยก็อุ้มบ่ค่อยเป็นปานใด
โอ้ อยากกินนมแล้วอด มา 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 มาก่อน ยังไง
อยากกินนมแล้ว สบายดีป้าลุง
มิดหลาย
สบายดี เออ
โอ้ โอ้ โอ้
หายแล้ว หายแล้ว หายหานมแล้วน้องเมฆ
กินตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเบิ่งกระโตกว่า
เออ
เละอะไร
แก้มก็จนเบเลย ไป บัดนี้เฮาสิไปตัดเอานะกับไอ้กะนาเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ากล้วย มาแบ่งคนละหวี คนละหวี
เอาหน้าเราตัดกล้วยมันสุกแล้ว
แม่น
เนาะ หัวก็บ่ได้ไขนะพี่น้องเด้อ
ไม่ได้สเต็ปมา เสื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สีม่วงค่ะ
เสื้อได้
น้องนัทนึกว่าสลิปเพิ่น พี่น้อง ตัวนี้ละ
เออ เสื้อสุก
สบายดีพี่น้อง
ป้า
เป็นหวีเลยบ่
เอาเป็นหวีเลยบ่ หรือว่าเอามาเบิดเลยแล้วจึง เบิดเครือแล้วจึงอันนั้นแบ่งกันเนาะ
อ้าว หนักเลย
<laughs>
มันสิมีใหญ่เนาะ เออ เออ เฮ็ดนั่นล่ะ เออ
หวีหนึ่งเนาะ
เออ เอ้า
เอาเมฆก่อน
พวกเจ้าหั่น
หวีหนึ่ง
ได้สาม เออ ได้สี่หวีเนาะ และหลายๆ หวีเติบเด้นี่
หลายๆ หวีเติบ เออ เอ้า ปาดเข้าอันนั้นล่ะ สองหวีนะ ระวังในน้ำมันถืก
สองหวีพี่น้องเอ้ย หมากกล้วย กล้วยหยังแม่เขาเอิ้น
โอ้ย สุกเขียวเนาะ อันนี้ก็สิสุกอยู่เนาะ หน้าเนาะ มันสิสุกแล้วนี่
คือสิแซ่บเนาะ
นั่น
เดี๋ยวนะ มันเป็นหยังครับ
เออ บ่เป็นหยัง อย่ามัน
โอ้ย หน่อยละ
ยางมันหลายพี่น้องเอ้ย ค่อยๆ เด้อ เอาไปให้อันนั้น ยายอันนั้นยายแน่ ยายอันยายเฮาแน่ ยายนวลจันทร์แน่ เอาไปให้
แม่น
เอา เอาแล้ว
ระวังอย่างเงี้ยกันนั่น บาด
ระวังด้วยนะ
ได้หลายหวีเติบเด้อ
โอ้ พี่น้อง ได้หลายได้ มาหน้าก็เลยเอามาสองหวีเนาะ
เดี๋ยวแต่
เอาโลด ไม่เอาพวงนั่นเลยบ่ เดี๋ยว ผ่าเอาก่อน เลือกเอาโลด เอา
เอ้ย
อ่านผ่าแล้ว คือแล้ว
<laughs>
พอแล้วนะกะย่ามัน เออ เออ เออ
หลายหวีเติบพี่น้องเอ้ย
เด้
นี่ เอา สองสี่
เอาหวีหนึ่งก็ได้แหละ
หก แปด แปดหวี
เอาหวีให้โลดหวีหนึ่ง หวีใหญ่นะ
ฮะ นี่เด้ เอา
บ่เอาหวีเดียว เอา เจ้าหลายคนเด้ ในบ้านคุณมี
เอาหวีเนี่ยน้ำจะเอา เอานี่
เออ มันก็ได้
เออ
เอา ขอบใจหลาย
อันนี้อัน ให้น้องไข่มุก อันเฮา หลานเฮาแน่ครับ ยาย แม่เฒ่าแน่
เมียนเฮาเฮือนหวีเดียวก็บ่เบิดเฮาค่ะ
บ่เบิดก็ไปกินนั่นแหละเนาะ หน้าเนาะ มันแซ่บได้
โอ้ มันหนักสิเบิดดอก เดี๋ยว
เออ เว้าเนาะ มันแซ่บเด้อกล้วยอันนี้เนาะ
เออ
เนี่ยเจ้า
เออ ขอบใจเด้อแม่เฒ่า
เออ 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 ขอบใจหลายๆ มา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
หรือว่านี่ว่าหน้างามนะ อันนี้บ่งาม
บ่ บ่ เอาสองหวีนี่ก็ได้ละ เดี๋ยวให้สองหวี
นี่งาม ข่อยว่านี่ นี่
ตัวนี้งาม อยากให้เจ้าเปลี่ยนเอาค่ะนะ ตัวงาม
เออ อันนี้ มันดกก่อนนี่ ขอบใจหลายๆ เด้อ
เดี๋ยวไปปาดให้พี่น้องเลย
ขอบใจ ขอบใจ โอ้
เอาไปให้ยาย นี่เรียบร้อย
สบายดีจ้าป้าลุง
น้องทองเพิ่นหากะมาแต่โรงเรียนเติบเด้อพี่น้องเด้อผู้
ให้อีแม่เฒ่าเวียนได้นัด
หวีนั่นแหละ
นี่เนาะ มันใหญ่เนาะ
แม่น
อันนี้ก็ให้ยายนวลจันทร์ตัวนี้ก็ เออ อันนี้จะให้ เฮาก็เอาไว้
สองหวี
หวีนี่ก็ให้น้องไข่ หาเฮา หลานเฮานำ โอนแล้วเอาสองหวีเด้
ได้หลายหวีเติบเนาะ เฮาว่าสิบ่ได้กินอะไรหมากกล้วยเฮือนเฮานี่เนาะ หมากกล้วยสวย หมากกล้วยเขียวสุกเนาะ
กล้วยงาว คนลาว
กล้วยงาวบ่
เอิ้นไปเอาเข้าใน ท้องเข้าไปในก่อนท้อง น่าเขาว่าอยู่ใน
ผักน้องนัทนี่กะอันนั้นเด้อพี่น้อง จักหน่อยก็สิมาหด งามเลย แม่ แม่ ผักเฮานี่พอกินได้แล้วบ่ มีแต่เอาอันเด็ดเอาแต่ใบมันซื่อๆนะพี่น้อง ตัวนี้ของแม่น้อยก็ขึ้นแล้ว จักอันหรือบ่ นี่ผู้นั้นน้องนัท มาน้องนัทหาดีเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง ปลาส้มเพิ่นก็ยืนได้เลย เพิ่นก็ย่างได้ปกติเลยกับหมาเตี้ย เพิ่นไปเหยียบผักเบิดแล้ว หมาน้องนัท น้องนัทสิตีก้นบ่จักบาดนี่ปลาส้มนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็เฮาก็มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเลยเด้อจ้า
อยู่ในเฮือนเฮานี่
เอาแจ่วนัวเลย
แม่เฒ่าก็กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย
จำเบิ่งหน่อย
แซ่บแซ่บ
แม่เฒ่า
จับเบิ่ง
แม่เฒ่าสบายดีพี่น้องแน่
เอาข้าวแม่เฒ่าคือขาวแท้จ้ะ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นกินพวกอาหารเพิ่นน่ะพี่น้องนี่ ลุงวัดเฮ็ดบ่นี่
เออ แซ่บนะ
ครับ แซ่บ แจ่วมะกอกได้วัด
ฮะ
ก็ไปกินแจ่วมะกอก
โอ้
แม่มะเขือสิแม่
มะเขือ
ของผัก
ผัก
บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง บ่มี
ไปไปมามาแล้วหนึ่งโลดนี่
นั่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ นั่งในห้องครัวแบบสบายๆเลย พอแล้ว
เดี๋ยวกลับ
มาแล้วคนน่ะ
ยัง
ยังท่า
ปิ้งปลาบ่
ไปเด็ก เออ
ข้าว กินข้าว กินข้าวก็คือกินข้าวแต่เว็นแท้แม่เฒ่า
กินแล้วแล้ว แล้วเราบ่ได้ยากเลยแม่เฒ่า
แล้วแล้ว
เราผู้เฒ่าเราอยู่เฮือน แล้ว แล้วก็เราก็นอนแล้วบัดนี้ขายเครื่องเราแล้ว
เอามากล้วย
พี่น้องเบิ่งของกินยายกัน มีแต่แจ่ว แจ่ว แจ่วนี่ โอ้ย อันยังว่านี่หันซื้ออันนั้นให้ อันนั้นให้เพิ่นลาบซี้น ซี้นนะ โลนึงเพิ่นลาบเอง ลาบเองบ่แม่
ลาบเอง
แซ่บบ่หมู่
แซ่บอะไรเนาะ ผักคักแน่
ผักมุนๆๆๆเนาะ เอาข่ามาหมักๆ แต่เนาะ
หมักข่าใส่
แซ่บบ่วัด
แทน ว่านี่ เฮาอยู่เนาะ
ฮะ
มันแทนเฮาเอาข่าใส่เลย
มันบ่ขม
แม่นแหละ มันบ่ขม
พี่น้อง เฮาก็เอาอันนี้มาให้แม่เฒ่าเลยเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท TKS ด้วยเด้อจ้า
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สุขุสุคนจ้า
บ๊ายบาย
ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
บาย
แจ่วนี่แซ่บเลยหน่อย